สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่บางโพนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมงานก่อสร้างท่าเรือบางโพแห่งใหม่ครับ ว่าจะคืบหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ และจะมีกำหนดเสร็จเมื่อไหร่นะ ยังไงเดี๋ยวตามมาชมความคืบหน้าพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีครับเพื่อนๆ กำลังจะนั่งเรือด่วนพิเศษธงส้มนะ เพื่อที่จะไปที่บางโพครับ ไปอัปเดตท่าเรือที่นั่นให้เพื่อนๆได้ชมกัน ระหว่างทางก็ มีเรือไมล์สมาร์ทเฟอร์รี่เพิ่งผ่านหน้าไปครับ เป็นภาพที่สวยมากเลยเพื่อนๆ ด้านหน้าเป็นรัฐสภาแห่งใหม่ครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้านะ แล้วก็มีเรือไมล์สมาร์ทเฟอร์รี่ ด้านบนครับเพื่อนๆ จังหวะพอดีเลย เป็นท่าเรือที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าสร้างทับที่เก่านะ เมื่อก่อนท่าเก่าก็อยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็สร้างใหม่ก็ทับไปเลยเพื่อนๆ ด้านนี้คือท่าชั่วคราวที่จะให้เราลงครับ ตอนนี้เรือก็ไปท่าต่อไปแล้วเพื่อนๆ เป็นท่าเกียรติกายครับ ท่าเกียรติกายก็จะอยู่ตรงรัฐสภาด้านหน้านู่นเลย เราหันมาดูด้านนี้ดีกว่าครับ คือท่าเรือบางโพที่เราจะพาเพื่อนๆมาชมกันนะ ระหว่างที่ผมมาก็เจอคนงานกำลังก่อสร้างกันอยู่เลยครับ สำหรับใครที่ต้องการต่อรถไฟฟ้านะครับ ก็นั่งเรือมาขึ้นที่ท่าบางโพครับ แล้วก็จะมีสกายวอล์กเดินไปที่สถานีบางโพเลยเพื่อนๆ จะลงไปทางเตาปูนไปทางบางซื่อก็ได้ หรือจะข้ามไปทางฝั่งจรัญก็ได้ครับ ค่อนข้างสะดวกเลยนะ พอขึ้นจากท่าเรือมานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทางที่จะเดินขึ้นไปบนรถไฟฟ้าเลยครับเพื่อนๆ ด้านข้างของบันไดทางลงก็จะมีเป็นแผนที่บอกอยู่นะครับ สำหรับพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือบางโพนะเพื่อนๆ ก็จะมี MRTบางโพครับ มีสี่แยกบางโพ ถ้าเราตรงขึ้นไปหน่อยนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลบางโพ เป็นเกียรติเวย์บางซื่อครับ เรียกว่าอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะ ซึ่งท่าเรือแห่งนี้ก็คาดการณ์ว่าจะเสร็จในปีนี้เลยครับ ถนนด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นก็คือถนนประชาราษฎร์สายสองครับเพื่อนๆ จะตรงเข้ามาจะตรงแยกบางโพนะ แล้วก็จะมาวนออกไปด้านนอกที่เดิมครับ เรียกว่าท่าเรือแห่งนี้ก็อยู่ตรงทางที่แบบสุดทางของถนนประชาราษฎร์สายสองเลยครับ สำหรับการดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ได้ดำเนินการปรับปรุงเสร็จไปแล้ว ห้า ท่านะครับ ได้แก่ท่าเรือกรมเจ้าท่า ท่าเรือสะพานพุทธ ท่าเรือนนทบุรี ท่าเรือท่าช้าง แล้วก็ท่าเรือสาทรครับ ที่เพิ่งเปิดมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ ระหว่างท่าช้างกับท่าสาทร และก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีกทั้งหมด หก ท่านะครับ ได้แก่ท่าเตียน ท่าราชินี อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะท่าเกียรติกาย ท่าบางโพ ก็คือท่าที่เรามาครับ และก็จะมีท่าพระรามเจ็ด ท่าพยัพ ซึ่งทั้งหมดก็คาดการณ์ว่าจะเสร็จในปีนี้เลยครับ และมีแผนขอรับการจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาท่าเรือในปี หกหก แล้วก็ หกเจ็ด อีกจำนวน สิบแปด ท่าเรือเลยครับ ส่วนตัวผมว่าท่าเรือบางโพก็เป็นท่าเรือที่อาจจะไม่มีการจราจรที่คับคั่งมากนะครับ อาจจะไม่วุ่นวายเหมือนสาทรเหมือนปิ่นเกล้านะ จะดูเงียบกว่าครับ แต่ว่าถ้าท่าเรือแห่งนี้เสร็จนะ ผมว่าการท่องเที่ยวทางน้ำการเดินทางก็จะสะดวกขึ้นมากเลยครับ ทางด้านหน้าก็จะมีรถที่รับส่งไปที่สถานีบางซื่อเลยครับเพื่อนๆ เป็นรับไปฉีดวัคซีนนะ ขึ้นจากท่าเรือบางโพมาก็จะมีรถรับไปฉีดวัคซีนฟรีเลยครับเพื่อนๆ ไปที่สถานีบางซื่อ ส่วนในสิ้นเดือนนี้นะครับเพื่อนๆ สกายวอล์คที่จะเชื่อมกับห้างเกตเวย์บางซื่อเสร็จนะ แอดเองว่าก็จะสะดวกมากเลยครับ เราก็จะนั่งเรือมาขึ้นที่บางโพ แล้วก็เดินขึ้นสกายวอล์คตรงนี้นะครับ ยาวไปที่ MRT บางโพ ยาวไปยันเข้าห้างได้เลยนะ เรียกว่าสะดวกมากครับ เพื่อนๆลองสังเกตบันไดทางขึ้นท่าเรือดูนะครับ ก็จะมีทั้งทางลาดเลยนะ และก็มีทั้งเป็นบันไดแบบปกติครับ ในส่วนของการปรับปรุงท่าเรือนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างเป็นท่าเทียบเรือขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็จะมีโป๊ะด้วยนะ แล้วก็จะมีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารรูปแบบไทยประยุกต์อีกหนึ่งหลังครับ และบริเวณท่าเรือก็จะมีเป็นลานนะครับ เนื้อที่ถึง สองร้อย ตารางเมตรเลยครับเพื่อนๆ เชื่อว่าหลายๆท่านก็อยากจะเห็นวันที่เสร็จแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็คงจะมีชีวิตชีวาแล้วก็สวยงามขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะ ยังไงเดี๋ยวแอดเองก็จะตามมาอัปเดตที่นี่เป็นระยะระยะครับ สลับกันไปนะ บางวันก็ไปรถไฟฟ้าบ้าง บางวันก็มาท่าเรือ บางวันก็ไปโครงสร้างพื้นฐานต่างๆบ้างครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกัน ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพื่อนๆ ใกล้จะ หนึ่งพัน คนแล้วครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไร เพื่อนๆรอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ